สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยผมดิดนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ เป็นหนแรกก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับผมที่ผมเนี่ยยังอยู่ในที่พักบนต้นเถาวัลย์นะครับผมนี่นะครับผมในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยต้องรีบก่อไฟเลยนะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยยุงเยอะมากนะครับ ในวันนี้เนี่ยยุงเยอะจริงๆนะทุกคนคือถ้าไม่ก่อไฟเนี่ยอยู่แทบไม่ได้แล้วอยู่แบบจนรำคาญนะยุงเนี่ยมากัดเราเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมซึ่งแผนของผมในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยจะทำที่พักบนเถาวัลย์เนี่ยให้สมบูรณ์เลยนะพร้อมใช้งานทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วผมเนี่ยจะต้องต่อเติมเพิ่มเติมตรงไหนไปบ้างเนี่ยทุกคนก็มารอดูได้เลยนะครับผมโอเคครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอไปตัดไม้ไผ่มาก่อนนะครับผมไปทำส่วนที่เหลือนะครับผมให้สมบูรณ์นะครับผมโอเคก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้นะครับส่วนด้านในของผมเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นที่ทางขวามือของผมนะส่วนด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะทำ ตรงนี้เนี่ยเป็นช่องขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่เอาไว้มองวิวนะครับผมเดี๋ยวแผนอนาคตเนี่ยผมจะเอา พวกกล้วยมะละกอมาแขวนไว้ตรงตรงนู้นนะครับต้นไม้ต้นนู้นอาจจะได้เห็นพวกนกพวกกระรอกเนี่ยมากินได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ที่พักนะครับที่เอาไว้ซุ่มดูสัตว์เนี่ยก็ทำได้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยคือยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยตีไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมต้องไปทำหลังคาอีกนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็มาติดตามรับชมนะครับว่าหลังคาเนี่ยผมน่าจะทำอะไรต่อนะครับผมโอเคยังไงก็ลงไปข้างล่างนะไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ขึ้นมาทำหลังคากันเลยดีกว่านะครับผมไปนะครับ ทุกคนสุดท้ายเนี่ยที่พักของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมพาทุกท่านเนี่ยไปดู ลูกเล่นบนหลังคากันนะครับผมนี่นะครับผม ฮู้ นี่หลังคาผมก็จะใช้ ใบไผ่เนี่ยครับปิดปกคลุมไว้เลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่สามารถการลมได้นะถ้าเวลามีลมพัดแรงๆขึ้นมาเนี่ย ถุงเนี่ยที่ผมเนี่ยทำเป็นหลังคาอาจจะไม่ปลิวไปนะครับผมเพราะยังมีพวกใบไผ่เนี่ยช่วยยึดไว้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างเป็นสิ่งที่ หลบบางผมเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับระหว่างสัตว์เนี่ยกำลังเดินทางมาใกล้ๆบริเวณที่พักเราหรือว่ามาหากินบริเวณที่พักเราเนี่ยมันไม่สามารถมองเราเห็นได้นะครับเพราะยังมีพวกกิ่งไผ่หรือว่าใบไผ่เนี่ยปกคลุมอยู่นะถึงแม้ว่าใบไผ่จะร่วงหรือว่าจะแห้งนะก็ยังมีกิ่งก้านมันที่ยังอยู่บนหลังคานะครับมันก็สามารถปกคลุมแล้วก็กลมกลืนไปกับธรรมชาติได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมก็จะลงไปข้างล่างนะไปเก็บข้าวของขึ้นมาข้างบนแล้วก็ไปทำกับข้าวกินในวันนี้กันเลยนะครับผมเพื่อ พักผ่อนในวันนี้นะครับ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยก็มืดสนิทแล้วนะครับผมส่วนกับข้าวของผมเนี่ยวันนี้ผมก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือผมเนี่ยเร่งมากๆเลยนะครับในค่ำคืนนี้นะครับเพราะแทบจะมองอะไรไม่เห็นแล้วนะบรรยากาศโดยรอบของผมเลยนะทุกคนคือมืดสนิทเลยนะครับมีเสียงพวกนกนะครับแล้วก็ตุ๊กแกแล้วก็เสียงพวกจิ้งหรีดเลไลเนี่ยร้องทั่วเต็มไปหมดเลยนะครับผมก่อนที่ผมเนี่ยจะขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคนผมก็จะมาทานข้าวกันนะมาดูว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยทำอะไรกินบ้างนะครับผมนี่นะครับผม เมนูแรกของผมเนี่ยจะเป็นผัดหมูนะครับผมทุกคนนี่ผัดหมูแล้วก็อันนี้เป็นแกงฟักทองนะครับใส่ ไก่นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยเป็นแกงเผ็ดนะครับแล้วก็ข้าวสวยหนึ่งถ้วยนะครับผมนี่ มาครับทุกคนมาทานข้าวพร้อมกับผมเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะทานข้าวเนี่ยผมก็จะถวายเจ้าที่เจ้าทางกันก่อนนะครับผมมา นี่นะครับวางไว้ตรงนี้เลย ตีนไก่ครับ หลังจากที่ผมเนี่ยทานข้าวเสร็จนะทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ในบ้านพักของผมแล้วนะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งมุมนะที่ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆเลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยทำคนเดียวด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับความคิดของผมเองนะผมก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับผมซึ่งอยู่บนยอดเถาวัลย์แบบนี้ก็ผมใช้เวลาทำทั้งหมดไปสามวันนะทุกคนในการสร้างที่พักตรงจุดตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ บรรยากาศข้างบนตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับแล้วก็ช่วงหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยโอ้โหเป็นบรรยากาศที่แบบชื่นใจมากๆเลยนะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้จริงๆเลยนะครับผมแต่ผมคาดว่าในยามดึกๆเนี่ยน่าจะหนาวน่าดูเลยนะครับขนาดอยู่แบบนี้เนี่ย ก็เริ่มที่จะเย็นแล้วนะครับซึ่งข้างบนเนี่ยผมจะไม่ทำกองไฟนะครับจะไม่มีเตาไฟนะครับถ้าเตาไฟนะผมจะใช้ข้างล่างดีกว่านะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยกับสัตว์ด้วยนะครับผม พอมันอยู่สูงเนี่ยประมาณห้าเมตรได้นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะครับในการขึ้นลง ที่เราเนี่ยทำที่พักกันนะครับผมยังไงในค่ำคืนนี้เนี่ยผมก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับผมอ่าทุกคนวันนี้ผมเนี่ยได้เอาเทียนมาด้วยนะครับจากคราวที่แล้วนะที่ผมเนี่ยได้เจอในป่านะผมก็เลยเอาขึ้นมาเป็นแสงสว่างในยามค่ำคืนแบบนี้นะครับแล้วก็เราปิดไฟเนี่ยมันก็จะมีดวงเปลวไฟแบบนี้สลัวสลัวเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดีเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวยังไงในค่ำคืนนี้ผมก็จะขอตัวพักผ่อนแล้วนะครับผมยังไงในค่ำคืนนี้ผมก็จะขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็รอติดตามได้ว่า คลิปหน้าเนี่ยผมจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรนะครับผมแล้วก็ไว้มีเวลาว่างๆหรือว่าร่างกายเนี่ยพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะสร้างที่พักแบบไหนต่อก็รอทุกคนมาติดตามดูได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะขอตัว ลาทุกท่านไปก่อนในบรรยากาศค่ำคืนนี้แบบนี้นะครับผมใน ที่พักบนยอดเถาวัลย์นะครับผมฝันดีนะครับบ๊ายบายครับ